อาบัดนี้ท่านหลายได้สมาทานศีลสมา,า,มกกมาทานกรรมฐานแล้วอันดับแรกที่สุดขอท่านหลายอย่าลืมรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิด้วยการกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญมากพื้นฐานใหญ่จริงๆก็คือเราสาจิตให้เป็นสมาธิ สมาธิที่จะเพิ่งเกิดขึ้นได้ง่ายก็คืออนาปานุสติกรรมฐานหลังจากนั้นก็ขอบมัดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพิจารณาหรือว่าภาวนาตามธัธยาสายตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้น <c oughs> เออความจริงความรู้ทั้งหมดนี่สำนักของเรารูู้้ครบถ้วนกาออขอให้ปฏิบัติตามธัธยาสาย เพราะว่าถ้าจะจี้จุดไปว่าจะต้องทําอย่างนั้นทาอย่างนี้เหมือนกันทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสำนักคนเราอัตยาใสด้วยการเข้าเข้าไปการก้าวเข้าไปสู่ธรรมะย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกันอันนี้ผมทราบบางท่านก็มีกำลังใจสูงเกินกว่าที่ผมคาดไว้ก็มี แต่บางท่านก็ต่ำเกินไปไม่มีอะไรเลยก็มียังอยู่ในสภาพโลเลก็มีมากอันที่ดีจริงๆก็มีมากจะนั้งขอทุกท่านได้โปรดทราบว่าเจตนาของผมไม่มีการอาคติใดๆทั้งหมดมีความต้องการอย่างเดียวให้ทุกท่านที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิงไม่ได้เห็นกับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยลา้าบางคราวบางคืนที่มาอธิบายท่านฟัง,งนี่บางทีเกือบจะลุกไม่ไหวก็มีถ้าเป็นคนปากเบาสักหน่อยก็อาจจะถึงกับครางก็มีแต่ถึงอะไรก็ดีได้อาศัยเจตนาดีนี่ไม่โอ้โอวดหวังดีกับพุกท่านมานั่งแนะนำกันอยู่ทุกวัน ก็มีความประสองค์อย่างเดียวคือต้องการให้ท่านหลายมีกำลังใจบริสุทธิ์ผุดของตามกำลังที่จะพึงทำได้การที่จะมีกำลังใจสูงและมีกำลังใจต่ำได้ธรรมะสูงธรรมะต่ำอันนี้ผมไม่โทษไม่ลงโทษท่านก็ถือว่าเป็นกำลังของจิตที่เป็นผู้ลนอย่างใดอย่างหนึ่งบางทีกำลังที่เป็นอกุศลก็ามาครอบงำมากจิตแล้วก็เผลอไป ถ้ากำลังใจที่เป็นอกุศลเดิมก็มาสนับสนุนอารมณ์ก็ดีเร็วการดีเร็วหรือดีช้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะพ้นวิสัยที่ทานหลายจะพึงทำจะพึงเป็นคนดีโดยจริยาทั่วไปรักระของเราก็รู้สึกว่ามีความดีอยู่มากปฏิบัติในหน้าที่ในสมณกิจได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าบางท่านจะมีจิตเข้าถึงไม่ไม่ถึงอริยมรรยผล แต่ว่าทาตนเป็นกันยานในชนบ้างสาธุชนบ้างทําภาระธุระทุกอย่างนี่ก็จัดเป็นความดีเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นความดีส่วนใดที่มีอยู่แล้วให้ราาักษากําลังความดีกันวันนั้นวันนไวให้เหมือนเกลือราาักษาความเค็มความดีจะได้ไม่เสื่อมได้ความจริงคนที่จะดีจริงๆจ,จะได้มักได้ผลนั่นหนึ่ง ต้องเป็นคนรับคําสั่งหรือคานำําแนะนำหรือคํานัดหมายกับเพื่อนผูงก็ดีกูบาจาจก็ดีเพียงครั้งเดียวทําตลอดชีวิตนั่นจิตยิงเข้าถึงความดีได้ต่อจากนี้ไปผมก็จะเล่าเรื่องของท่านผู้เท่าเรื่องของท่านผู้เท่าต่อไปนี้ผมขอเล่าตลุยตามแบบฉบับที่ท่านบันทึกไว้ถ้าส่วนใดที่เห็นว่าไม่เข้าใจก็จะอธิบายให้ฟังเพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าไม่เป็นคําสอนโดยตรงเป็นเพียงอาประวัติของท่านที่เรียกว่าไม่ไกลนักจากชีวิตของเราจเจ้าพึ่งเห็นท่านได้มาเล่าสู่กันฟังตามปฏิปทาที่ท่านฝึกมาเพราะว่าท่านฝึกมานี่ท่านต,ต้องช่วยตัวเองจริงๆก็คููบาอาจารย์ตายไปหมด ในขณะที่คร <own> me ูบาอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่สามารถจกความดีเป็นกรณีพิเศษได้แต่ว่าในสมัยนั้นก็สามารถทรงอภิญญาห้าแนวอภิญญาหกเออทำห้าแนอภิญญาหกได้ได้สมาบัติแปดแต่ว่าในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิยิ่งไม่มีโอกาสได้มรุมักผลต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ ท่านบรณภาพไปแล้วมีกาลังใจเห็นว่าถ้าจะอยู่ต่อไปไม่ไหวจึงตั้งใจกลับมาเพื่ป็นสาวกภูมิวันนี้ผมขอเล่าย้อนนิดหนึ่งจะเล่าตามบันทึกเลยจะไม่ทิมบายให้กว้างขวางเพราะความรู้ของพวกเราเลยไปแล้วความรู้พวกเรานี่ท่วมตัวถ้าเจ้าจิตคิดนิดหนึ่งเท่านั้น ก็จะสามารถเข้าใจได้เพราะนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้นนิดหนึ่งไม่อะไรล่ะท่านบอกว่าในสมัยหนึ่งมีคนเข้ามาหาท่านแล้วก็สนัณศรีก็ให้เวลานั้นเป็นเวลาคํำท่านบอกว่าต้องคํำอย่างนี้อ่านหนัสือไม่ออกเะต้งองจุดไฟ แล้วก็ใช้กระแสไฟอ่านเพราตัวเวลากลางคืนก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านเจริญพระกรรมฐานก็ใช้กำลังของอะไรดีนะอภิญญาดีกว่าถูกต้องใช้กำลังข้าพิญญายกจิตโดยใช้มโนมยิทธิไม่ใช่ไม่ใช่ใช้อภิญญาใหญ่ ขึ้นไปนมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาที่จุลามุนีเจดีสถานพอไปถึงก็กราบองค์สมเด็จพระบิตมมาแมนพอเงยหน้าขึ้นท่านก็บอกว่าตามธรรมดาพระนี่ถึงแม้ว่าไม่มีแสงไฟก็ควรจะอ่านหนังสือออกท่านตามมาที่องท่านก็ถามว่าทำยังไงจะอ่านออกก็พุทธเจ้าขาด ท่านบอกว่าที่ประยุบุยายก็คเธอมีแล้วแต่อาศัยที่เป็นผู้ปรารถนาพุทธภูมิมาเดิม <c oughs> ที่ประยุบุยานจึงไม่แจ่มใสเหมือนขราเรียเจ้าฉะนั้นเพื่อให้ความแจ่มใสเกิดขึ้นเห็นภาพชัดควรปฏิบัติแบบนี้ควรใช้าถานีไปภาวนาจนเป็นฌานสมาบัติเรื่องฌานั้นเป็นเรื่องเล็ก ท่านบอกว่าจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็เป็นฌานทันทีก็มีการคล่องอยู่แล้วค้าถาก็เห็นจะเป็นมังกฎพระเจ้า่านบอกว่าอย่างนี้ว่าอิติปิโสอิติปิโสวิเศษเสอกอิเสเสพุทธมาเนออิอิโสตังพุทธปิติอิ นมกาว่าคาถานี้ถ้าไปเรียนและภาวนาทําให้เป็นฌานแล้วก็นิมิตต่างๆจะมีอาการแจ่มใสคนที่ตาไม่ดีก็อ่านหนังสือออกได้เวลามืดม่ดก็สามารถจะห้มองเห็นหนังสือได้และมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตามความประสงค์ <c oughs> ถ้าใช้คาถานี้เป็นฌานเป็นอย่างนั้นเป็นนั้นว่า ท่านย้ำม,มาว่าไอ้มืดมมันก็อ่านหนังสือออกแล้วท่านบอกว่าท่านก็มาทำมาทำมันก็มันนานใช้เวลาเพียงครูดเดียวจิตก,ก็เข้าถึงฌานสี่ง่รงฌานสี่สบายๆก็เลยว่ากันถึงฌานแปดถึงฌานแปดสบายก็หลบลงมาฌานสี่ในรูปฌานทำไปทำมาก็เลยลองหลับตาอ่านหนังสือก็เห็นอ่านออก แต่ว,ว่าวีทีนี้ท่านบอกว่าจะใช้ทั่วไปไม่ได้เอาไว้แต่เมื่อเวลามันจําเป็นถ้าจําเป็นจริงๆไม่ต้องอ่านนะไม่ต้องมีหนังสือไม่ต้องหยิบหนังสือมาเป็นแต่เพียงนึกว่าจะอ่านหนังสือมันก็มีความเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นเขาว่าอย่างไงวงเล็บขคงท่านมีไปบอกว่าใครอ่านไว้แล้วถ้าทําได้จงอย่าทําตนเป็นผู้วิเศษถ้าเวลาอ่านหนังสือต่อนหน้าคน ถ้ามันอ่านไม่ออกจริงๆก็ใช้ไฟใช้แว่นส่องถ้ามันจําเป็นจริงๆก็เอาจิตดับจากภาพหนังสือนังเสียใช้ใจอย่างเดียวก็จะอ่านหนังสือออกนี่เป็นวิธีปฏิบัติของท่านแล้วท่านก็เล่าต่อไปวันนี้ผมจะต่อไปนี่ผมจะว่าเย่อๆตามแบบของท่านถ้าอะไรที่ไม่เข้าใจหน่อยก็จะอธิบายสนิดหน่อยต่อมาท่านกล่าวว่า ท่านได้เจริญอะไร่ะรูปพระพุทธอารมณ์อ๋อต่อมาท่านเจริญพระพุทธคุณทั้งบทพระพุทธคุณทั้งบทก็คืออิทิปิโสพระก,กวาหมดเลยกวางจริงท่านว่าทั้งบทท่านบอกว่าพระพุทธคุณทั้งบทนี่ก็ไม่ถูกผมคัญนนะถ้ามาพิสูจนาอย่างนี้ ท่านบอกว่า,วา,ท,าท่ททานเลีนอิติปิโสทั้งบทมันสบายใจดีจกาานกระทั่งจิตเป็นฌานสี่แล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นสุขจึงก็ตั้งถือพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ว่าอิติปิโสไปด้วยจิตจับพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไปด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นท่านอธิบายไว้เท่าไห่ยังไงถ้าว่าย่า่นังไ น้ำเบาทำไปประกาสั้นก็ทําเป็นฌานได้กระถายาวก็ทําเป็นฌานได้อิทธิปิโสทั้งหมดก็ทํเป็นฌานได้ไม่เห็นจะมีอะไรสําคัญถ้าใจมันเป็นฌานเสร็จแล้วฟังของท่านไว้นะถ้าความรู้ต่างๆในของท่านเรียนกันมาแล้วนี่ผมก็ว่าตามแบบก็จะเล่าให้ฟังตอนไหนที่มันสมควรสําหรับท่าน่านก็ไปใช้ตัวไหนที่ไม่สมควรก็ไม่ไม,ไม่ต้องไปใช้ ต่อมาท่านกล่าวว่าท่านได้พบองค์สมเด็จพระจอมไตรที่พระจุลามุนีเจดีสถานองค์สมเด็จพระวิชิตตมาสสงตรัสว่าสัมเกสีสำหรับพระเพือพิญญาที่เธอได้เวลาที่เธอจะใช้ก็ต้องจับกระสินอันนั้นจับกระสินอันนี้ใช้จิตอย่างนี้มันก็ช้าไปหน่อย แต่ความจริงเขาใช้พิญญากันจริงๆเขาจับอารมณ์เ็เรียกว่าเขาจับอภิญญารวมคําว่าพิญญารวมเนี่ยนึกถึงอภิญญาสมาบัติคือนึกถึงอารมณ์กสินทั้งหมดว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ใช้บทเรืภาว,น,ภาวนาย่อๆว่าโสตะตาพิญญาให้ทําเพียงเด่มนี้เวลาภาวนาให้กาหนดลมหายใจเขาออก แล้วก็ทิ้งนิมิตเสีเยไม่ต้องไปใช้นิมิตใน้ำนใช้โสตต,ตาภิญญาอย่างเดียวคือจับกำหนดลมหายใจเขาออกให้ถึงที่สุดคือฌานสีเท่านี้อภิญญาทุกอย่างก็จะรวมตัวเราจะใช้ได้ทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรียกกสินอะไรทั้งหมดตามาทิกแท่งของแท่งก็มาทำทำแล้วก็สบายใจ อาพิญญาต่างๆมันกระมตัวเวลาจะใช้พิญญาก็ใช้โซตตาพิญญาอย่าลืมนะโซตตตาพิญญาเป็นคาภาวนาเท่านี้ตมามมันทึกนี้ผมไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่าสงวลรทีกสิทธิ์ในเมื่อท่านไม่สงวลรที่กสิทธิ์ท่านก็สามารถทําได้ทุกคนใช้จิตของท่านแต่อย่าลืมนะว่าท่านเจ้าของนี่สมมาบัตแปด ในเมื่อจิตทรงสมาบัติแปดจะคว้าอะไรขึ้นมามันก็ได้ทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีถ้าเราไม่มีมียานมีชั้นไม่ถึงสมาบัติ 8, แปดเราก็ทําตามกําลังของเราจะทําได้ไม่เท่าทันแต่ว่าทาไม่ใกล้ใกล้ทันค่อยๆทําไปก็ใกล้เข้าไปทุกทีมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ขอสิ่งนี้รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้มีใครคนใดคนหนึ่งนําไปใช้แกบอกว่ามีผลดีมากอาล้วเรื่องนี้ก็ผ่านไปแนื้อนํำบอกว่าท่านคิดว่าอะไรพระนิพพานนิมิตตอนนี้ท่างกล่าวว่าเมื่อท่านขึ้นไปในพุทธลามุนีเจดีสถานพบองค์สมเด็จพระวิชิตามาร ต้องโปรดบอกว่าเธอนี่ควรเจ้าจิตจับอน,นิพานได้แล้วแล้วควรถือนิพานนิมิตเป็นสำคัญนี่ความจริงคมย้อนต้นมานิดตอนก่อนผมพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นอริยสัจห็นว่ามีความสําคัญก็เลยเล่าสู่กันฟังท่านบอกว่าพิจารณาใช้นิมิตนิพานนิมิตเนี่ยถ้าให้ภาวนาอย่างนี้ นิมิจิตะต้อขอโทษนิมิจิตินิมิจิตตา,านิพายนจิตตินิพานจิตตาให้ภาวนาถือพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้จิตจะมีการผูกพันพระนิพพาน,าเ,ปนเป็นอารมณ์มากขึ้นแล้วก็กําลังใจของเธอจะไม่คลาจากานิพพานเมื่อกำลังใจของเธอจะไม่คลาจากานิพพานเมื่อเธอตัด พุทธภูมันแล้วต้องการเป็นพุทธสาวกความสำเร็จของเธอจะไม่ก้าวล่วงเกินปีนี้ไปจงกลับไปจับอารมณ์นี้ให้เป็นฌานสมาบัติความจริงท่านวงแลบก็มไม่เห็นจะยากเมื่อจำระถามันแล้วในขณะนั้นก็ตั้งจิตภาวนาเพื่อทำอารมณ์มาตั้งแต่ยังไม่เอาจิตเข้าร่าง มา,อา่อทิศมาในกายมันยังลอยไปสู่ภพต่างๆก็ใช้อารมณ์นี้เรื่อยไปจิตใจก็จับพนิพันเห็นภาพพนิพัน์สแจ๋วก็มีความมั่นใจว่าแน่แล้วนั่นคือพนิพันยังไงยังไงเราตายชาตินี้เราต้องพนิพันให้ได้เรื่องร่างกายเรื่องรับทรัพย์สินไม่มีความหมายสําหรับเรานี่แปลยโ ต่อมาตามมันที่ทก็ท่านก็ว่ามาอีกว่าองค์สมเด็จตั้งพระมรรกจะเคีเยร์ให้คาถาปราโมทโดยทรงปรารว่าต่อไปเมื่อเธอภาวนาคาถาปราโมทเสร็จแล้วอะไรทุกอย่างจะเห็นชัดเนจนแจ่มใสต้งนี้พระอะไร่พูดว่าเธอในเวลานี้ดูนิมิตอะไรก็ตามเห็นอะไรก็ตามเป็นคลุมเครือไปหมด ถ้าใช้คาถาบทนี้แล้วทุกสายทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างแจ่มใสเหมือนกับพระอาทิตย์ในเวลาเที่ยงแต่ความจริงอารมณ์แจ่มใสประเภทนี้ตามแบบจะต้องมีสําหรับองค์สมเด็จพระสมารพระพุทธเจ้าเท่านั้นแต่ถ้าว่าในตอนนี้พระพุทธเจ้าส,สอนท่านมาอย่างนั้นท่านไปเฝ้ามา นี่เราก็ว่ากันตามบันทิกของท่านนะจะมาโมเมโปเปตานานาแล้วกับผมไม่ได้ั้งนั้นถ้าใครทําได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปใครได้มโนยิทธ,ธิก็ลองสอบกันเอาเพราะมโนยิทธ,ธิเป็นเครื่องสอบความรู้ทางพพุทธศาสนาแล้วการปฏิบัตินี่ก็ความจริงมันก็เรื่องของใครของมัน,มนเหมือนกันจะทําเหมือนกันทุกอย่างนั่นมันไม่ได้ แล้นก็มาว่ากับอย่างนี้ต่อไปดีกว่าเพราะคาถาปราโมทที่ทําให้สมาธิจิตจะมีทิพยคุญานแจ่มใสจะจํำภาพเห็นภาพในมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้โดยชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันคือพระอาทิตย์เวลาเที่ยงท่าว่าไว้วไงนิดอ่านาหน่อยสิว่าโดยสร้างในมิตเปรียบเทียบปรากฏผลว่าภาพนิมิต และการตรวจสอบใดๆจะชัดเจนขึ้นจะมีภาพแจ่มใสทำไมยางน้นสำหรับคาถาภาวนานี่แท้ครับให้ภาวนาว่าปราโมทใชยๆได้จับลมหายใจเข้าออกเหมือนกันแล้วก็ภาวนาว่าปราโมทปราโมทและหลังจากนั้นมาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าก็ทรงสอนให้เจริญในอริยสัจ ตามทค่อธิบายมาแล้วตอนนี้ผมไม่อธิบายแล้วผมจะเล่าตลยุยดีไม่ดีคนที่บายไปชาวบา้านชาวเมืองเสียสตางกันมากอยากจะรู้เรื่องรู้ราวของพระองค์นี้ก็นั่งฟังคาที่บายก็จะเบื่อเสียสตางหลายทักษิณที่ผมไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้ชาวบา้านเสียสตางมากอันนี้ก็มาว่าต่อไปหลังจาอริยสัตว์ท่านก็นบอกว่าในการต่อไป ในการต่อมาอีกองสมเด็จตระสม,มา์สมพด็เจา้าส,สอนให้เจริญพมือหานสรเอาละสิโดยแจ้งว่าจะทำให้การรู้การเห็นหนต่างชัดเจนดีขึ้นจําให้ดีนะว่าท่านที่ได้ทิพย์โยคยานแล้วก็ดีท่านที่ได้มโนวิธิแล้วก็ดี ที่มีอารมณ์ไม่แจ่มใสเห็นอะไราไม่ชัดไม่เกณฑ์ว่ากันตามลําดับมาท่านก็บอกว่าถ้าใช่พม,มีหารสีแล้วก็นิมิตต่างๆถ้าจิตเราทรงพอม,มีหารสีจริงๆและความจริงพม,มีหารสีนี่เป็นอารมณ์เยือกเย็นถ้าอารมณ์ให้ผ่องใสได้ง่ายจริงๆเป็นขอไม่ยากแล้วก็ท่านบอกว่าเวลานั้นท่านตั้งกับผู้ถามคือพระพุทธเจ้าเอง ท่านตั้งกระทูถ้ถามเครื่องสอนแบบถามว่าการเจริญเมตตานั้นเขาทำกันยังไงแน่ท่านก็แก้กับท่านเองว่าการเจริญเมตตาต้องหนึ่งไม่โกรธแล้วสองไม่ผูกโกรธทายหลังต่อมาอีกท่านสอนให้เจริญเอาสุภกรรมฐานและมนนลรณานุสธิตกรรมฐานว่าเมื่อจิตทรงพรมีหางสีแล้ว ก็ต้องเจริญอสุภกรรมฐานเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรสวยแล้วก็เจริญมรณานุสติกรรมฐานหมายถึงว่ารู้สึกนึกถึงความตายอยู่เสม,มอไม่ใช่ไม่ไม่ประมาทในความตายตอนนี้ท่านหมายเหตุไปนิดหนึ่งท่านหมายเหตุไปบอกว่ากรรมฐานนีมิตรองค์แรกได้ผลให้ผลได้ดี องแรกนี่ผมไม่ทราบว่าอง์ไหนอ๋อท่านมองเรียกไว้ว่าอิติปิโสอิติปิโสเสสอีกนนะกมาถานิมิตรอันแรกให้ผลได้ดีเป็นเหตุให้ในปุพเนิวาสารุสติญาณจูตูปปาติญาณอาตีตังสิญานอันนาคตังสิญาณปัจจุบันนำสิญาณและยถากรรมตายนานหรือว่าทิปฐิจ,จุบัญญาณท่านมีแล้วแต่ตอนนี้ถ้าไม่คล่องทำไาอย่างนั้น ท่านมีแล้วไม่คล่องถ้าเกิดคล่องขึ้นมาคือปุพเพนิวาสานุปติยานก็ได้แก่การละลึกชาติถอยหนังไปได้ไม่จํากัดระดับว่าสมัยก่อนในเวลาที่จะละลึกชาติเนี่ยรู้สึกว่าทาได้ยากจริงๆมันเหนื่อยมันหนักแต่ว่าเพราะว่าอิทิปิโสวิเศษใช้อีจึงคล่องตัวแล้วการละลึกชาติรับเมื่อไรก็ได้เอาชาติไหนก็ได้ จยูตูปปาดิญญารู้จักคนตายและเกิดคนตายแล้วไปไหนนิปปั๊บรู้ได้ทันทีเห็นคนสัตว์ที่ปลายกดเฉพาะหน้าที่ว่าเดิมทีเข้ามาจะาไหนมันรู้ได้ทันทีภาพหลักอาตีต่างสัญญาณรู้เรื่องราวในอนดีตของคนสัตว์อนาคตต่างสัญญาณรู้เรื่องราวในอน,นาคตต่อไปของคนสัตว์ ปัจจุปนำสัญญาณรู้เรื่องราวในปัจจุบันของคนสัตว์และพื้นที่เหมือนกันแยถ้ถากรรมตาญาณรู้กฎของกรรมของคนสัตว์แล้วความสุขความทุกข์ว่าอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยท่านบอกว่ามันแจ่มใสแล้วก็แคล้วคล่องว่องไวดีมากแต่กําลังใจท่านบอกมันแจ่มไม่พอ นี่เล่นกับคนไม่พอนี่ก็ยากเหมือนกันไม่ยอมไม่ยอมเชื่อตัวเองอยู่เสมอสร้างความสงสัยเพื่อสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่าตลอดชาติในชีวิตของท่านนี่ท่านไม่ยอมจะมีความรู้สึกว่าตัวของท่านเป็นคนดีแล้วสิ่งใดที่ได้มาแล้วนี้ท่านจะต้องพิจารณาเสมอว่ามันเป็นอุปทา,านหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ไปคุยชั้นใดที่ไปจุยยานจ้ะชั้นใดผูกเพนวาสนาสุสติยานจ้ะ,าาจะและ้วก็ามาโมเมาใยโหลบมโมโตสันมีความรักความโกรธอิฉาและสยาไม่เชียงันโอ้นี้มีหน้าที่อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตาสงสัยตัวเองว่าเสมอเกรงว่าจะคบกับความชั่วเข้ามาไว้ ท่านเวลาได้อะไรท่านก็มายอมเชื่อตัวของท่านท่านต้องสอบสวนตลอดเวลาต่อมาท่านบันเทกไว้ว่าในการต่อมากรรมฐานนิมิตท,ที่ได้ไว้ที่ได้ต่อมาก็ทําให้แจ่มใสชัดเจนมากขึ้นนี่ต้องมีสชดกันท่านบอกว่าอยู่ๆเราจะมานั่งเชื่อตัวเองอย่างนี้นะมันใช้ไม่ได้มันต้องตรวจสอบกันอยู่เสมอเอากันทุกวัน ทุกวันทุกเวลาเวลาใดที่มีเวลาบ้างเรตรวจสอบท่านบอกว่าต่อมาก็มีรับสั่งว่าเมื่อเวลาของท่านหลายเหล่านี้มาเธอดีขึ้นแล้วต่อไปเพื่อให้กรรมาฐานท่้งหลายมันดีขึ้นไปกว่านั้นมันไม่ใช่ดีแต่ทิฏฐิจุฬญาณอารมณ์ต่างๆให้ดีแจ่มใสผ่องใสขึ้นก็ให้บำเพ็ญบรารมีสิบให้ครบถ้วน ให้มีกำลังใจของเธอเนี่ยทรงอยู่ในบารมีสิบ,สบให้ครบถ้วนย้ายคลาดถ้าจิตของเธอคลาดจากบารมีสิบอารมณมันจะเศร้าหมองความแจ่มใสของญาณละฌาน,นาที่จะพึงได้มันจะเศร้าหมองไปให้สังคกตไว้แล้ก็น,นอกจากบารมีสิบแล้วให้ตั้งอยู่โดยก็มีหารสี่เป็นปกติ แล้วก็ใช้เจริญสุปกรรมฐานเป็นปกติทั้งนี้อภิญญาที่ได้ไว้จะแจ่มใสชัดเจนขึ้นแล้วก็เคยใหย้อริยสัจไปแล้วทำไมอย่างนั้นอริยสัจนี่ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณขัน้นสูงสุดจงใช้อไรอภิญญาก็ดีแล้วก็บารมีสิบก็ดี เรมีฐานสี่ก็ดีอาสุปกรรมฐานก็ดีมรณานุสติกรรมฐานก็ดีควบคู่กับอริยสัจสี่อยู่ตลอดเวลาย้ายคลาดจากจิตทำได้ไหมละ่ะโอ้มองเวลาหมดเสแล้วสินะแล้วเปน็นว่านับตต่อน,นี้ไปเรื่องของท่านโพเท่านีผมจะไม่อธิบายในมากจะเล่าแตล่ลอยแต่ขึ้นไปหน้าอธิบายอีกสิบคัดเสร็จมันก็ไม่หมด เวลานี้ก็ปรากฏว่ามันก็หมดเวลาเสียแล้วก็วขอท่านหลายพยายามส่งกําลังใจของท่านตามที่ท่านมีกําลังใจอยู่ <c oughs> เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังมาสู่กันฟังนี้ <c oughs> ก็อย่าถือว่าจะต้องทําได้ทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นกําลังของแต่ละบุคคลถ้าก็บสิงใดได้เกินนี้กาลังของเราก็มีสายพวงเรา <c oughs> ถ้าเราไปทําเข้าแทนที่มันจะดีมันก็กลับเทือนเร็วลงฉะนั้นขอบรรดาพิสุสงฆ์และสมณีทั้งหลายก็ต้อุวาสุอุบาสิการตรงตั้งใจวิวาาเราทําความดีเพื่อพนิพพานกันแล้เราต่อจาน,นี้ไปขอทุกท่านจงทรงกายตามอิทิยาบททสี่พิจรารณาพระทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีจนกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี